เฮ้ยโย สวัสดีครับ ผมเจ้า Steve Ghost Hunter X วันนี้ผมก็จะมาปราบผีใน Phasmophobia กับด่าน เอ็ดฟิลโรดนะฮะ เบรเกอร์อยู่โรงรถ quest ก็จะมีใช้ motion sensor โทรโข่งแล้วก็ repel ป่ะ ไม่พูดพร่ำทำเพลงเข้าไปเลยกันดีกว่า ขอแบบเบิ่มๆนะฮะ ของเล่นอ่ะ ขอเบิ่มๆเข้าใจไหมขอแบบดีๆอ่ะ กระจกอะไรเงี้ย โอ้ไม่ใช่กระจกเหรอโอ้ยเสียดาย กอมตีเหรอ ก็ไม่เลวก็ไม่เลวโอเค กระดูกอยู่ไหนเนี่ย เดี๋ยวเราหากระดูกด้วยนะฮะ แต่ว่าเบเกอร์อยู่โรงรถนะครับ อยู่ในครัวหรือเปล่า โอเค ไม่มี ห้องนี้เปิดไว้นะฮะ เพราะว่าเราจะมาแอบกัน นี่เปิดไฟทิ้งไว้ด้วย เป็นไง ของแท้ บ้านรวยไง เปิดแม่งเลย ไม่ใช้ก็เปิดแม่ง <laughs> โอเค เหมือนจะอยู่ใต้ดินนะ ไม่ใต้ดินก็ชั้นที่สองแล้วแหละสำหรับอ่ากระดูกนะฮะ ไป ลองดู อ่า ใต้ดินจริงด้วยครับ โอเค ทีนี้ก็เหลือหาผีนะครับ แต่ผมคิดว่าในช่วงต้นเกมแบบนี้ ผีส่วนมากจะเงียบนะครับ เพราะฉะนั้นเราจะออกไปเตรียมของก่อนนะ เฮ้ย ไฟอะไรอะไฟอะไรอะแปลกๆ อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ เดี๋ยวเราเตรียมของก่อน เอาของทุกอย่างที่จะใช้เนี่ยมากองข้างหน้านะครับ เอ่อ กางเขน อ่า กางเขนแล้วก็โทรโข่ง โยนไปเลย ปึ๊บ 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 โอเค เอามาให้หมดอะแล้วก็เกลือ อ่ะ โรยไปเลย คือ คือผมจะโรยให้หมดเลยนะ นี่ ยังไงตรงเนี้ยก็ผ่านแน่ๆ แล้วก็จะเหลืออีกกระปุกหนึ่งไว้กันเสียนะครับ แต่ว่ายังไงผีก็ผ่านอยู่แล้วอะตรงที่ผมโรยอะอ่า ถ้าแบบตอนล่านะ ตอนล่าหรือตอนอีเวนต์ก็ได้ อีเวนต์นี่คือต้องอีเวนต์ที่แบบผีเดินมาหาเราประมาณนี้ DOTS โอเค แล้วก็กล้องครับ เอามา ปึ๊บ โอเค อ่ะ วาง วางไว้แบบนี้นะ มันจะได้แบบมองเห็นทางนะครับ มองเห็นบันไดอะไรแบบนี้ อ่า แล้วก็ Spirit Box Thermometer ยู วี หรือ Ghost Writing ประมาณนี้แหละ โอเค แค่นี้ก็ครบแล้วครับ อ่า เดี๋ยวเราจะเริ่มหาผีเลย ปึ๊บ มี motion sensor ใช่ไหมโอเค motion ไม่ใช่ปัญหาหรอกก็นี่ไง สองจุดเนี่ยเราก็โรยเออไม่ใช่โรยดิแปะไว้เลยเนี่ยปึ๊บ อ่ะยังไงผีก็ผ่านอยู่แล้ว โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มหาผีเลยนะครับ ไป เดี๋ยวเราจะเดี๋ยวเราจะหาชั้นบนบ้างนะ เพราะเราเพราะเรายังไม่ได้ขึ้นมาเลยอะ ชั้นบนเนี่ย Hello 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 guys เงียบจังวะโคตรเงียบเลยทุกคนข้างบนเนี่ย เงียบจัดจัด ถือว่าอ้าวเรื่อง หมายถึงเรื่องเงียบเนี่ยอ้าวเรื่องเลยนะฮะ แล้วของเล่นไปกล่องดนตรีไง คือมันใช้ได้แค่ครั้งเดียวครับ แต่ว่าได้รูปผีแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ อ่า ข้างบนเงียบมากเลยอะ อ๋อโอเคโอเค มันเปิดเผยตำแหน่งแล้ว มันอยู่ สวย โอ้โหแม่งมาเป็นตัวเลยว่ะยึดเค ของแท้ของแท้ นี่ฮะมันอยู่ลงรถอยู่ลงรถ ลงรถลงรถ เหยียบเกลือครับตัวนี้ไม่ใช่เลดนะ เลดไม่ใช่นะครับเดี๋ยวเดี๋ยวเกลือเดี๋ยวค่อยมาเหยียบนะเอ้ยเดี๋ยวไม่ใช่เกลือเดี๋ยวค่อยถ่ายรูปเออ หาหลักฐานก่อนครับตอนนี้โอเคกางเขน ไปเราจะหา Ghost Orb ก่อนนะ Ghost Orb Ghost Orb ฮะ อี สาม ครับ เฮ้ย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  โอ้ยตึงจัดว่ะ ตัวนี้ตึงอยู่เนี่ย ปิดไฟเหรอ อ๋อมันปิดแค่หลอดนี้ โอเค เฮ้ย ตัวอะไรวะ เยดโด โอดิโอห้าบาท เฮ้ยมันจะล่าแล้วอ่ะเดี๋ยวตัวอะไรเนี่ยตัวอะไรเนี่ย ตัวอะไรวะ อี ห้า ตัวไหน Early Hunt เดี๋ยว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  ตึงตึงจริงตัวนี้ อี ห้า เหรอเดี๋ยวเดี๋ยวขอออกไปนอกรถก่อนนะ อี ห้า ใช่ไหม เออมันจะ Early Hunt ใส่ผมอ่ะ เฉดไม่ใช่ตัดเฉดไปเลย โอ้โหเดี๋ยว ค่าสติลด เร็วมาก เร็วมากๆจินเหรอ เฮ้ยไม่ดิ เออตัวนี้ เอ่อผมก็สับสนอยู่นะ จินเหรอถ้าแบบดูดค่าสติเร็วก็ก็จะเป็นจิน เออก็จะเป็นจินใช่ไหม มีโอกาสมีโอกาส มันดูดค่าสติโคตรเร็วเลยอ่ะมันเร็ว มันเร็วไปว่ะผมว่า แต่ต้องเตรียมธูปแล้วครับอันนี้คือสาระ เอามาเลยสองอัน ตอนแรกผมตกใจว่าผมผมตกใจแบบเอ้ยเดี๋ยวนะ เอ้าไม่ใช่จีนเหรอไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว ดูดค่าสติจินมันก็ดูดค่าสติเร็วนะ ไม่งั้นก็อาจจะเป็นไลจู ก็ได้ ผมคิดว่า เออ อาจจะเป็นไลจูก็ได้ ไปเราไปเปิดเบเกอร์ก่อนตอนนี้ เหลือกี่ stack ไม่รู้นะครับวันนี้ อ่า มี อี ห้า ใช่ไหม ต่อไปผมจะหา เอ่อมีอะไรบ้างนะ อุ้ย ของแท้วะ เอากางเขนไปวางเพิ่มก่อนมันจะล่าอย่างเดียวเลย ดุนะเนี่ยตัวนี้เอาเรื่อง เออใช่เดี๋ยวเราหา freezing เดี๋ยววะ freezing ผมได้เอามาปะเทอร์โมมิเตอร์เหมือนจะไม่ได้หยิบมาปะ โอ้โหเดี๋ยว ผมถ่ายผมผมไปถ่ายกางเขนก่อนนะ ได้ถ่ายไม่พักเลยแหละ โอเคผมว่าผมว่ารูปเกลือไม่ต้องถ่ายแล้วแหละ ก็คือเกลือที่ผมโรยไว้อ่ะ คือผมโรย แบบว่ากันเหนียว แบบเฮ้ย แบบยังไงอ่ะแบบสมมติถ้าเราไม่ได้รูปกางเขนอย่างเงี้ย ผมก็หยิบมาไม่ใช่เหรอ เหลือสี่สิบเปอร์เซ็นต์แล้ว ก็แบบสมมติว่า ผีไม่เล่นกางเขนให้หรือแบบ อะไรอย่างเงี้ยผมก็จะถ่ายรูปเกลือมาทดแทนครับ ประมาณนั้นอะ แม่งตึงจัด อุ้ย freezing ครับ freezing เหรอ freezing แป๊บนึงนะ freezing อี ห้า ก็เหลือสองตัวนี่ Twin กับ Oni เอออาจจะเป็น Twin ผมคิดว่าไม่ก็ Oni อ่ะ สักตัวหนึ่ง ยู วี ไม่น่ามีอ่ะ ถ้า DOTS ถ้า DOTS ก็จะเป็น Oni ใช่ไหม ghost orb ไม่มีผมเช็คแล้ว ไม่มีเลย ghost orb ไหนดูในรถดิ เดี๋ยวก็รู้ว่าเป็นตัวอะไร กล่องดนตรีไม่ต้องเล่นอ่ะไม่ต้องเล่นแล้ว โยนของโยนของ โยนของครับโยนของครับ ไม่เห็น DOTS เลยนะ Spirit Box เหมือนจะยังไม่ได้คุยนะลองคุยไหม แต่เอาจริงดูตอนล่าเดี๋ยวมันก็รู้เองแหละ ดูตอนล่าน่ะ ตอนล่าชัดเจนที่สุดแล้ว สาระ แม่งปิดไฟด้วย ตึงมาก ตึงจริงๆ Spirit Box อยู่ไหนอะ อ๋ออยู่นี่ เอามาดูดิเอามาเช็คดิ ไม่ Twin ก็ Oni อ่ะ ไม่ตอบเลย ฮะปิดเหรอไม่ได้ปิดนี่อ๋อมันปิดไอ้ไอ้มันไอ้นี่มันระเบิดหลอดไฟ ผ่าน motion ยังไงยังไม่ผ่านใช่ปะอ๋อผ่านแล้วผ่านแล้ว เฉดเหรอเฉดไม่น่าใช่นะในความรู้สึก มันปิดเบรกเกอร์ไปไม่ใช่เหรอมันก็เหลือสองตัวนี่ Oni กับ Twin เดี๋ยวมาดู speed กันดีกว่า แต่เรายังไม่ได้ ลองเช็คไอ้นี่เลยนะ fingerprint เนี่ยลองไปดูดิเผื่อแม่งเป็นเผื่อเผื่อผมมั่ว มีปะ ไม่มีไม่มีไม่มี ไม่มีก็ไม่ใช่ไง ก็เดี๋ยวดู speed นะครับแค่นั้นแหละ โอ้มี parabolic อีกเหรอ มีโทรโข่งใช่ไหมผมไม่ได้ทำเนี่ยหว่า เฮ้ยมาแล้ว เฮ้ยโอนี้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  นี่แน่ โอนี้ครับโอนี้ตัวนี้ ขึ้นไปแล้วขึ้นไปแล้ว โอนี้โอนี้โอนี้จริงด้วย โอเค แต่โทรโข่งนี่ดิคือปัญหา โอนี้ครับโอนี้ แต่ค่าสติลดโคตรเร็วเลยนะเว้ย เร็วจัดเลยตอนแรกผมคิดว่าเป็นตัวอื่นด้วยซ้ำ โอเคแต่มันเป็นโอนี้ เหลือโทรโข่งอ่ะโทรโข่ง แต่ทำได้นะแต่ว่า ถ้าจะให้ safe safe ต้องออกไปกินยา เราต้องออกไปกินยาน่ะ ไปออกไปกินยาดีกว่าเอาให้เต็มเลย รูปถ่ายครบนะแต่ว่ากินยาไปนึง โอเค ทีนี้เราก็จุ่มไปเลยครับไม่ต้องกลัวแล้ว ยืนจุ่มไปเลยยาวๆห้องเนี้ย เนี่ยจุ่มในห้องไปเลยครับ คือถ้าผีอีเวนต์ก็ดีนะเอ้ยเย่เล่นเปียโน โอเคสวย ไปออกเลยครับตัวนี้ก็เป็นโอนี้นะ ก็คือมี DOTS นั่นแหละ จริงๆ DOTS อาจจะผ่านหน้าผมไปแล้วแต่ผมอาจจะ ไม่ไม่สังเกตเห็นนะครับ DOTS หลักฐาน DOTS เนี่ยคือเราต้องสังเกตจริงๆนะ ต้องช่างสังเกตจริงๆ ตาตาต้องตาต้องไวอ่ะนึกออกไหม โอ้ผมว่าผมว่าเกมนี้เก้าสิบดอลแน่ๆ เพราะการเขียนสี่รูปอะ อ่าตัวนี้ก็เป็นโอนี้นะครับผมโอเค อ่ารูปถ่ายเก้าสิบดอลนะฮะเบิ่มเบิ่มเลยทีเดียวเกมนี้ เวลาที่ทำได้นะครับก็จะเป็นสิบสี่นาทีสิบวินาทีนะฮะกระดูกอยู่ใต้ดิน basement นะครับ โอเค ก็ สาเหตุที่เป็นโอนี้นะก็ มันอีเวนต์อ่าแบบว่ามาเป็นกายหยาบมากกว่านะครับอ่าประมาณนั้นแหละส่วนตอนล่าก็ชัดเจนนะ คือแบบ มาเป็นตัวเลยอะไม่แทบจะไม่กระพริบเลยกระพริบน้อยมากนะครับโอเคประมาณนี้แหละนะ โอเคนะครับก็ถ้าเกิดว่าชอบสไตล์การเล่นของผมนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับโอเคก็สำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนสำหรับวันนี้สวัสดีครับ